ไปลุย
ช่วยใจอะ
ไอ้กูเนี่ยแหละ ไป อันนี้เคลียร์พื้นที่ จุดแดงมันสปอนแล้ว
โดนใช้แล้วเนี่ยบินไปนู่น
ไม่รู้ เสียงโน่น วิ่งจากไหนมาไม่รู้
นั่นสิ อ้าวมึงไม่ได้เก็บกระเป๋าเหรอ
กระเป๋าไหนอ๋อไม่ได้เก็บ
เอาไอ้นี่ไปเลย กระสุน
เอามาโยนลง
300 นัด
เอาลูกซองเปล่า
แป๊บหนึ่งกระสุนมึงอีก กระสุนมึงก่อน ไปไหนต่อ
ลิฟต์
ขึ้นข้างบนใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวกูได้ปิดประตูลิฟต์ให้ เข้ามา เผื่อซอมนอกมันเข้ามา โดดลงมาตุบ
มันมากระตุกจังวะ
ไม่รู้
ก็รู้นะว่าอันนี้มันกระตุก ก็ทำตอนนี้อีกแล้ว
ตอนกลางคืน
อันนี้เราต้องไปที่หลังใช่ไหม
อืม
ตีทะลุมา ไปเก็บกระดาษก่อน
<laughs>
เก็บปุ๊บมันสแปมปั๊บ
อีกตัวนึง ไม่เดินมา
อยู่นี้
อย่างนี้มั้งนั่นไง ตาย หรือของ ตรงนี้ข้างบนมีของ เราไปทางนี้ต่อ 4 ทุ่มพอดีเลย ข้างหลังบอยข้างหลัง อีกตัว ไหนวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ น่าอยู่ห้องนู้นหรอมั้ง ระวังร่วงเนาะ อ๋อตัวกรีดนี่หว่า ไปอันนี้ต่อ
มา
เดี๋ยวมันจะลงมาจากหลังคา รอ นั่นไงลุกขึ้นมาแล้ว ปิดประตู ประตู ไป ไปเคลียร์แล้ว ต่อ ยังไม่ตายเว้ย เดี๋ยวทางไปต่ออยู่ตรงนี้ รื้อห้องนี้ก่อนห้องนี้รื้อแล้ว ทางนี้ทางนี้
อันนี้ ทัน
อันนั้นล็อก
นี่ต้องขึ้นข้างบนเนาะ
เออใช่ เดี๋ยวก็มาเก็บขยะก่อน ประตูนี้ล็อก ปัดขึ้นข้างบน เอา เดี๋ยวจะนกมั้ง เคหมด ไปเอาขยะตรงนี้ก่อนนะ ไม่เอาละ วางกระตุก
ตัวฟีด
อือฮึ
ว่ามีเพราะวะ
ไม่เห็นแล้วนะ ไป
น้องกวาง
ไปลงทางนี้ต่อ
เสียงสปอน
เสียงมันตีตุ๊บตับตุ๊บตับ อ่ะลงไปเลยเหรอ เดี๋ยวนะ สปอนข้างบนด้วยมั้ง
อืมใช่สองตัวมั้ง
แป๊บนึง หาที่วางก่อน โดนแม่งเกะกะจริงเว้ย
เอาอย่าง
ถอยลงมาเดินมาหน่อยเดินมาหน่อย
ไม่แล้วมึงก็ต้องให้ที่กูไปล่อมาสิ อันกลางอ่ะเปิดก่อน
แป๊บนึง
ซ้ายขวาน่ะมึงไงนี่ได้เลย อันกลางเก็บมาก่อน
เก็บแล้ว ถอยมา
ข้างบนมีไง
หมดแล้วยิงไป2ตัวเมื่อกี้ ห้องนี้เคลียร์
เสียงมอนข้างนอก
ใช่ น่าจะชั้นหนึ่ง
ดีหน่อยตรงที่ว่าไม่ได้ยินเสียงไอ้ตัวกรีด เคลียร์ทันเคลียร์ไปสองตัว ถ้ามีก็น่าจะมีตัวเดียว 405วิ่ง
อันนี้ล็อก ไปทางนี้ต่อใช่ไหม อันนี้ล็อกนี่หว่า
มันไม่เหมือนในเทพเลยเทพมันวิ่งใส่มอนเว้ย มึงประตูยิงมอนเอ้ย
<laughs> เราเล่นแบบ safe safe ไง
เดี๋ยวมันก็บอกไม่ใจเลย กระตุกจนมอนกระเด็นมาโดนลูกกระสุนนะขนาดกูยิงเบี้ยว
อืม
มันอดไม่ได้จริงๆ
ไม่โดนเลย ตัวข้างหน้าไม่โดน โดนแต่ตัวข้างหลัง
ใช่แต่โดนข้างหลังอยู่ก็เหลือไม่กี่ตัวเลย
มันตีจนเข้ามาแล้วมั้งนะเสียง
เก็บไม่ได้ก็อย่างนั้น
ต้องเจาะหน่อยนึงอ่ะ
ยังไงต่อ
เดี๋ยวสว่านเจาะแป๊บนึง มีรูแล้วยิงได้
ดีไม่มีตัวแหกปาก ซึ่งพูดปุ๊บก็ได้ยินเสียงปั๊บเลย
โอ้ย ห้องนี้เหรอ เดี๋ยว กูขอกั้นก่อน
นี่ไง มาเจาะหน่อย
แป๊บนึง กั้นไม่ได้ว่ะ เหมือนติดอะไรสักอย่าง
ใช่ใช่มาเจาะหน่อยตรงนั้นมันทางไปมึงจะไปกั้นทำไม
รู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้ว
เอานี่ก่อนเดี๋ยวคนมันเอ้ยเดี๋ยวมันเยอะ
อ่ะ ยิง เป็นรูแล้ว
โดยจบ
เปิดแล้วมันจะออกหรือเปล่า หรือว่ายังไง
นู้นมาอีกตัวหนึ่ง นะ มันอยู่ที่เรามันเป็นมอนทหารอยู่ฝั่งนู้นน่ะนั่นไง
ถ้าเราเปิดแล้วมันยังไม่เข้า มันจะสปอนหรือเปล่า
ไม่เข้าใจ กูยิงไปไหนเนี่ย กูยิงโดนข้างบนใช่ไหม
ไม่รู้ว่ะ ทะลุเข้ามาแล้ววะ
ไอ้ทางนู้นก็ทะลุเข้ามาแล้ว
อืม
ซึ่งมอนมันสปอนแล้ว
ฮะสปอนแล้วเหรอ
เออ ก็ไอ้สองตัวที่มันทะลุเข้ามาจากข้างนอกอ่ะ มันทุบประตูปุ๊บพอประตูเปิดปุ๊บแม่งสปอนเลย นี่ มาขั้นหน่อย
แป๊บหนึ่งยิงไอ้ตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวไปดูก่อน มีตัวไหนไหม ไม่มีกั้นหน่อย
ครับ อ๋อตัวกรีดมา ยิงตัวกรีดไปละ ซ่อมปืนก่อน หรือห้องครัว
ไม่ใช่ตัวกรีดไม่มีปัญหาหรอก
เมื่อกี้ยิงไปแล้วล่ะ
อืม
มันตีกำแพงนี่บอกว่า
ตีเริ่มเยอะด้วยไปไปเถอะ
ไม่ใช่ อยู่ไหนอ่ะ
ลงล่าง
อ๋อลงแล้วเหรอ แป๊บนึงเดี๋ยวกูขอกั้นด้วย
ไม่ปิดอะไรก็ไม่มีไม่มีมอน ยังไม่
มีมันตีเข้ามา
อ๋อไม่กูพูดถึงข้างล่างนี่
อ๋อ
ข้างล่างถ้ายังปิดไฟก็ยังไม่เจอมอนยังไม่สปอน
นี่กู ปิดตรง ทางลงที่เราโดดลงมาเมื่อกี้ แป๊บหนึ่ง
เอายัง
ทำไมโดดไม่ขึ้นแป๊บนึง อ้าวทำไมโดดไม่ขึ้นวะ
ทั้งปีเลยมึง อืม
อ่ะโดดขึ้นมาแล้ว
มันกระตุก
อืม อ่ะขึ้นมาแล้วอ่ะยิง
อดไม่ได้
<laughs> หาย ข้างหลัง
ยิงไม่ด้วยล่ะ
โอเค เคลียร์ เก็บของก่อน เดี๋ยวกูเปิดสวิตช์ก่อนนะให้เปิดกุญแจก่อน เปิดละ ไม่มีเข้ามา
ก็กูยิงไปแล้ว
อ๋อ ไป ออก
อืมกองกันอยู่ตรงนี้
โอเค ไปเควสต่อไป 300 กว่าเมตรทางไหนวะ โอ้ ทางนู้น